สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเล่นเกมตามใจฉันกับเกม Tomb Raider 1 Remaster นะครับ ผมจะมาเล่นฉาก 8 หรือฉาก The Cistern กันนะครับ นี่คือฉากกรีซฉากที่ 4 แล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยจ้ากับ The Cistern นะครับ นี่มาถึงเจอพี่แรดเลยครับ นี่หนูยักษ์นะ เรียบร้อยแต่ว่า ดันโดนกัดฟรีเฉยเลยครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็ดันไปเรื่อยๆครับ โอเค ถึงแล้วครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ดัน มาแบบนี้ครับ เพื่อไปสับสวิตช์ข้างบนจ้า นี่เปิดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพี่รัดมาครับ นี่จัดการหนูก่อนเลยครับ แล้วก็เข้าข้างในนี้ครับ มีหลาด mini pack ครับ โอเค เก็บหลาด mini pack เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ลงจ้า โอเค นี่มาถึงแล้วครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย โดยส่วนตัวนะ ผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมลงน้ำที่อยู่ตรงกลางก่อนเลยนะครับผม เนี่ยลงน้ำแล้วครับจึ๊บโอเค เสร็จแล้วทีนี้ครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ศัตรูก่อนนะครับ มันจะมีจระเข้2ตัวแล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีหนูยักษ์อยู่ฮะ โอเค มาจัดการ PK ต่อ อ้าว PK หาย อ้าว PK หายเฉยเลยครับ อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องว่ายล่อมาก่อนครับ อยู่ไหนวะ มาแล้วครับ เอ้า โดนกัดฟรีอีกดูสิแม่ อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ จริงๆมันมี2ตัวนะครับ เมื่อกี้มันออกมา2ตัวเลย นี่ฮะนี่คือ secret ที่1ครับคุณผู้ชม secret ที่1เอาจริงๆนะคุณผู้ชมจะเข้าทางไหนก็ได้ครับมีค่าเท่ากันจ้า คืออย่างนี้อธิบายง่ายๆเลยคือ secret 1เนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้1ที่แล้วก็ เข้าตรงเนี้ยคือหมายถึงว่าเข้าช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจัดการ PK ก่อน คืออีกช่องหนึ่งที่ว่าเนี่ยอยู่ช่องล่างๆเนี่ยครับ โอเค นี่ฮะอยู่นี่ครับผมแล้วก็ข้างในเมื่อกี้มีกระสุนปืนแมกนัมด้วยครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอผ่านก่อนนะครับยังไม่สามารถขึ้นไปได้เนาะ เอาละครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็ ไปข้างบนตรงนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี้ฮะ นี่เสร็จแล้วทีนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปด้านขวาก่อนนะครับ เนี่ยด้านขวามันจะมีเก็บของอยู่2อย่างครับผม มีกระสุนช็อตกันแล้วก็มีกุญแจด้วยเดี๋ยวไปเก็บกุญแจก่อน วิธีเก็บกุญแจก็คือแบบนี้ครับนี่ทำอย่างนี้ครับ ขึ้นไปข้างบนนี้ครับแล้วเลี้ยวขวาเดี๋ยวจะมีกุญแจครับ เนี่ยถึงแล้วครับ เก็บกุญแจเรียบร้อยครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บกระสุนช็อตกันก่อนเนาะ อันดับแรกเดี๋ยวคิดว่าจะไปห้องนั้นก่อนนะครับคือเอาจริงๆแล้วฉากเนี้ย แล้วแต่คนเล่นครับว่าเราจะเริ่มอย่างไรก่อนนะครับผมเมื่อกี้เป็น key item ละคราวนี้ อย่างที่4ที่เราเก็บครับนั่นก็คือนี่กระสุน shotgun เสร็จแล้วทีนี้เกาะแล้วก็ไปทางขวาครับ หลักๆฉากนี้จะเน้นเก็บกุญแจครับ เก็บกุญแจเพื่อไปเก็บกุญแจต่ออีกทีอะฮะ มันจะมีอยู่3ดอกหลักที่เราต้องไปเก็บนะครับแต่สองดอก แรกอะที่เป็นกุญแจหลักนะครับคือเป็นกุญแจแค่เป็นกุญแจเปิด ประตูทั้งผ่านนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้พูดผิดพลาดไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนี้ครับนี่ ปึ๊บ นี่ฮะเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าไปข้างในนั้นเลยครับผม โอเค นี่ฮะเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ประตูแรกก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าเข้าประตู2เด็ดขาดนะครับแต่สภาพนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับว่าทำไม เปิดแล้วครับเดี๋ยวเจอกอริลล่าครับมากอริลล่า2ตัวด้วยคุณผู้ชม อีกตัวหนึ่งยังไม่เห็นโผล่มาเลยแฮะอยู่ไหนวะ อ้าวอยู่ไหนอะอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตัวหนึ่งหายครับคุณผู้ชม อ๋ออ้าวอยู่นี่แฮะ โอเค เติมพลังก่อนนะครับ โอเคเติมพลังเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเจอปีไอฮะจากจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงก่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปบู๊ก่อนครับ น่าจะไปแล้วมั้ง เนี่ยมันก็เดินไปละ หายไปเลยเรียบร้อย เนี่ยแล้วเราก็ข้ามไปเลยครับคุณผู้ชม จะบอกคุณผู้ชมว่าไอเทมที่อยู่ตรงนู่นนะฮะเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมได้ทำคลิปสั้นวิธีเก็บแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ ไปดูได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ขวาบนนะครับ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับ โอเคชิดก่อนนี่ชิดเรียบร้อยแล้วก็กระโดดอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยวได้ป่าวะโอ้เมื่อกี้เกือบไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงแล้วก็เอาจริงๆแล้วตรงเนี้ยคุณผู้ชมสามารถกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองดูครับว่าจะกระโดดได้หรือเปล่านะครับ โอเคได้ละโอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้ เนี่ยเราก็ลงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเจอ PK มาละนี่ PK มาละจ้า มี3ตัวครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมมาจากตรงนี้ครับนั่นไงมาละ โอเคแต่แล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมไปด้านหลังนะครับมันจะมีไอเทมแต่ว่า อ้าวอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีไอเทมแล้วก็เดี๋ยวเจอหนูยักษ์ด้วย เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเก็บครับหลาด mini pack ครับ โอเค ได้หลาด mini pack มาแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ มาอย่างนี้ครับจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราสามารถกระโดดข้ามไปที่ประตูนั้นได้เลยนะครับผมเนี่ยข้ามไปที่ประตูนั้นนะฮะแต่ต้องเทคนิคหน่อยแค่นั้นเองเอาใหม่ไปอะจูบ นี่ ประมาณนี้เลยครับโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องเสียเวลากระโดด ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปทางขวาเนี่ยแต่ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมตกลงไปนี่เจอหนามเดี้ยงเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ลงครับ นั่นเจอหนูครับ แม่มาผลักเราโดนหนามซะงั้นน่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วทีนี้เราค่อยๆไปนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวบางทีพลาดแล้วมันตกจากที่สูงเสียพลังฟรีได้ครับ อย่าเพิ่งลงน้ำนะครับถ้าลงน้ำนี่โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยต้องแบบว่าย้อนไกลโลดเลยนะ ระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยครับว่า หาสวิตช์ให้เจอก่อนเดี๋ยวเราต้องไปสับสวิตช์ครับเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปนี่ครับ โอเค นี่คือต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีสวิตช์นะครับผม โอเคเอาละครับทีนี้เราก็ไปเก็บกุญแจครับ ไม่แน่ใจว่าลงแล้วจะนี่หรือเปล่าเนาะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ โอเค ได้ไหมได้ไหมโอเคเอ้ยน่าจะพอได้นะ น่าจะพอได้ ยอมเสียพลังนิดนึงละกัน เดี๋ยวนะ ประตูเก็บกุญแจ ประตูห้องที่ประตูที่วางกุญแจอยู่นะฮะเดี๋ยวสับสนนิดหน่อยฮะอยู่นี่ครับ อ่ะเก็บเลยครับเรียบร้อย อ่ะจบไปหนึ่งเรื่องเสร็จแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวเราเจอ BA อีกแล้วครับแต่ว่าไม่ต้องบูฮะเดี๋ยวเราเพ่นเลยฮะ เนี่ยตรงนี้มันจะยากหน่อยเมื่อกี้พลาด เนี่ยเดี๋ยวเราโหลดลงน้ำงี้เลยครับไม่สู้ครับโอ้ยโดนเป็นเป้าเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ค่อยกลับมาครับเราผ่านก่อน มาครับเดี๋ยวเราจะออกมาที่เดิมละนี่กลับมาแล้วครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกุญแจเพิ่มเติมฮะ กุญแจที่เราจะไปเก็บเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ครับผม โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นฮะโอเค เกือบตกเกือบตกโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้เลยครับปึ๊บนี่ ไม่แน่ใจว่าโผล่มาหรือเปล่าคืองี้คุณผู้ชมครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเข้าห้องนี้ครั้งแรกสุดเลยเนี่ย เปียดูปองมันจะโผล่มาด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่โผล่ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเก็บไอเทมก่อนดีกว่าครับ นี่ฮะเจอ small mini pack ครับต่อไปนะครับเรามาเข้าสู่ secret น่าจะเป็น secret ที่2นะ แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเนี่ยคือปีนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วประเด็นคืออย่าเพิ่งกระโดดเพราะว่า ระหว่างทางมีกระสุน shotgun อยู่นี่ฮะ จากนี้ก็ต้องจังหวะลุ้นๆแล้วนะครับเก็บเรียบร้อยครับ ต้องดูดีๆหน่อยครับผมโอเคแล้วก็อะจืบถึงไหม ถึงครับ มันมองยากหน่อยเอาจริงๆ เมื่อกี้กดผิดพลาดฮะจริงๆห้ามเกาะ ต้องห้ามเกาะเลยครับถ้าเกาะนี่คือเสียพลังฟรีไปเลยเสร็จแล้วทีนี้นะครับ คุณผู้ชมลงตรงนี้ได้เลยครับ โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บของอีกอย่างครับมันจะมีอีก2อย่างที่เราจะเก็บฮะในห้องนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นครับ ประมาณนี้ครับ เก็บเลยจ้า ปึ๊บ เป็นหลาด mini pack แล้วก็ shotgun shell หรือกระสุน shotgun ขอไปใช้คำผิด แล้วก็ลงตรงนี้ครับ ได้ฮะน่าจะได้โอเคได้แต่ว่ายอมเสียพลังฮะเดี๋ยวเราสับสวิตช์นี่ฮะเพื่อเพิ่มระดับน้ำที่ห้องใหญ่ครับเรียบร้อยแต่ก่อนที่เราจะกลับห้องใหญ่นะครับเดี๋ยวลงที่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ key item อีกอย่างหนึ่งก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บนี่ครับ เดี๋ยวเราปีนไปเรื่อยๆนี่แหละครับผม นี่ฮะคุณผู้ชมครับเห็นละเป็นกุญแจที่จะไปอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสู้ก็ได้ครับเห็นเลยครับผมนี่ เสร็จแล้วทีนี้เราจะกลับมาทางเดิมครับนี่กลับมาทางเดิมตรงนี้แล้วเสร็จแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่รูเมื่อกี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับบ่อน้ำตรงกลางนี่ รูอยู่ไหนวะนี่รูนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของก่อน เอาโดนหนูกัดอีก นี่ฮะ โอเคเนี่ยจัดการจากระยะไกลเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้ามไปเก็บฮะนี่ เป็น shotgun shell หรือกระสุน shotgun แล้วก็อันนี้หลาด medipack ครับ แล้วก็ต่อไปคุณผู้ชมก็สับนี่ครับ มันจะมีคันโยกอยู่นี่นี่ฮะสับคันโยกเลย สับเรียบร้อยครับประตูเปิดนี่ประตูเปิดแล้วครับแล้วก็ลงไปครับผมนี่ลงไปแล้วก็เก็บกุญแจ ต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็กลับไปที่ห้องเนี่ยฮะที่เป็น2ห้องฮะแต่คราวนี้เราก็ห้องนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าถ้าจะเข้าห้องนี้ทำไมต้องน้ำท่วมอย่างนี้ก่อนนะครับ คำตอบกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้านี้ครับผม เนี่ยต้องใช้ Rusty Key ก่อนครับ นั่นก็เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลงเข้าห้องนี้ในสภาพที่ยังไม่ได้สับสวิตช์เพื่อเพิ่มน้ำนะครับเราโดนเอื้อกเลยเพราะโดนหนามแทงนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยถ้าจะเข้าห้องนี้ต้องสับสวิตช์ เพิ่มระดับน้ำก่อนนะครับแล้วค่อย เข้าห้องนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้มันจะมี small mini pack นะครับแล้วก็อีกอย่างคือเป็นอันนี้ฮะกุญแจโกคีเรียบร้อย นี่ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ หลักๆเลยที่เราต้องเอาไปเลยก็มีนี่ฮะกุญแจ silver key 2ดอกแล้วก็ gold key 1ดอกแค่นั้นเอง ต่อไปนะครับเราก็ไปห้องนู้นละ เราจะมา secret ที่3กันครับ ไป secret ที่3นี่ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราปีนเลย จริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีจระเข้โผล่มาด้วย1ตัวนะครับแต่เราไม่ต้องสนครับ จะจัดการมันก็ได้หรือว่า ปล่อยผ่านก็แล้วแต่เลย โอเค นี่ secret ที่ 3 ครับ วิธีขึ้นก็คืออย่างนี้ครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยมันต้องเทคนิคหน่อยครับ เรียบร้อยครับมันจะมีอยู่3อย่างครับห้องนี้ เดี๋ยวเราลงแล้วครับผมลงจืดเน่ เสร็จแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไขกุญแจเลยครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวเตรียม shotgun ไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าทำไมผมถึงเตรียม shotgun ไว้ก่อนเนาะ โอเคเสร็จแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ฮะ เนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยฮะเพื่อไขกุญแจ gold key ฮะ ทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกอริลลาผมมา1ตัวครับเนี่ยที่ผมว่าทำไมต้องเตรียม shotgun ไว้ก่อนนะฮะเรียบร้อยเลย แสดงว่าน่าจะต้องยิงระยะใกล้มั้งยิงระยะใกล้อะกอริลลาถึงเด้งทันทีนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ฮะเดี๋ยวเราต้องเจอนี่ครับเดี๋ยวเตรียมปืนนี่บ้างครับคราวนี้เป็นแมกนัมบ้าง เดี๋ยวรอมาก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับผมกับปืนพกครับเรียบร้อยฮะทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่า ในห้องนี้มันจะมีพื้นแตกอยู่ด้วยแล้ว ทีนี้ประเด็นคือพื้นแตกพวกนี้มันจะมีบางพื้นที่ลงไปปุ๊บเนี่ยได้ไอเทมบางพื้นถ้าลงปุ๊บเนี่ยเจอหนามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงตรงนี้นะครับ เราจะเจอไอเทมครับผมนี่เรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเช็คของก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บ3อย่างสุดท้ายนะครับอยู่ในห้องโถงนี่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเจอสวิตช์ที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วสับปุ๊บนะครับปรากฏว่าโน่น มันเป็นอ้าวแย่แล้วได้ เดี๋ยวเนี่ยสิงโตมาครับทีนี้เราก็สู้กับสิงโตเลยครับผมไม่ต้องอะไรมากฮะ แนะนำง่ายๆครับว่าอย่าหาสับจะดีกว่าครับ โอเค แม่ไปตรงนู้นเฉยเลยเดี๋ยวจัดการให้หมดก็เฮ้ยเกือบโอ้โห เกือบตกแล้วคุณผู้ชม เนี่ยอย่างที่บอกครับ พื้นรอยแตกตรงเนี้ย มันจะมีหนามด้วยโอ้โหตายละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเก็บ3ไอเทมสุดท้ายก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าโกเนี่ยด้านหลังบล็อกนี้ครับคือเป็นทางเข้าโกของฉาก The Cistern ครับผม จริงๆจะบอกคุณผู้ชมว่าการดันบล็อกเนี่ยหลักๆเลยก็คือให้คุณผู้ชมดันบล็อกเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับแต่ทีนี้แล้วแต่คุณผู้ชมหรือว่าแล้วแต่ใครหลายคนเลยครับว่าเราจะดันบล็อกตรงนี้ให้ไปถึงตรงนี้ให้เร็วที่สุดได้อย่างไรแค่นั้นเองคือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่า จริงๆผมมองว่ามันก็ไม่มีเร็วที่สุดแหละแต่หมายถึงเทคนิคครับว่าคุณผู้ชมจะดันบล็อกยังไงให้ไปตั้งตรงนั้นให้ได้ก็โอเคแล้วครับ คือถ้าสรุปนะอันดับแรกดันบล็อกออกไม่ใช่ดันสิครับดึงมา4ครั้ง ดึงมา4ครั้งครับนี่ และครั้งที่5ให้ดึงแบบนี้ครับผมแต่แล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมก็ข้ามฟากครับ ข้ามฟากแล้วเดี๋ยวทีนี้เน้นดันแล้วครับผม เน้นผลักฮะเน้นผลักหรือดันฮะไปเลยครับ คือผลักไปให้สุดเลยครับจากนี้ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับว่ากี่ครั้งเอาเป็นว่าผลักให้ไปจนสุดทางก็โอแล้วครับ นี่ฮะทีนี้คุณผู้ชมก็ขึ้นข้างบนเลยครับ นี่ ปึ๊บ เนี่ยตรงนี้จะมีหลาด medipack ครับ เก็บหลาด medipack แล้วก็ ข้างหน้านี้นะครับ อ๋อเป็น อันนี้อ๋อนี่กระสุน magnum ฮะ นี่กระสุน magnum เรียบร้อย ครบเรียบร้อยครับมาเช็คหน่อยครับนี่ secret กับ item เก็บครบพอดีฮะเดี๋ยวออกก่อนโอเค แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปตรงนี้นะครับเราจะเข้าห้องที่สิงโตทั้ง3ตัวออกมาเนี่ยแหละครับและเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สิงโตนะเดี๋ยวมีหนูยักษ์ด้วย มาละเอ้า อ๋อหนูยักษ์มาจากข้างหลังครับเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราลงเลยแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวเราตรงนี้แล้วครับ โอเคไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าโกละ นี่ฮะนี่คือฉาก The Cistern นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ